แต่มันมีไม้ตรงนี้อยากพามาดูแต่ก่อนไม้สไตล์นี้ ฮิตมากเลยสวนสไตล์บาหลี ไม้อันนี้เป็นไม้ตระกูลเฮลิโคเนียนะครับแม่ค้าเขาจะเรียกว่า bird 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 ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็โดนแสงแดดหน่อยๆก็ยังพอไหวนะครับเขาเรียกว่าคล้าหลังแดงนะครับเนี่ยนะ นะครับคล้าหลังแดงก็จะสูงหน่อยเป็นคล้าที่สูงหน่อยนี่จะสูงอยู่ที่ประมาณเมตรเมตรกว่าเลยนะครับส่วนต้นนี้ อ่าซิก้าก็จะอยู่แดดนิดๆได้อยู่นะครับซิก้าใบมันออกจะเหลืองๆหน่อยซิก้าอันนี้ก็อยู่ลำไรได้นะครับ ต้นสองต้นนี้สามารถอยู่ลำไรแล้วแดดก็แดดนิดหน่อยได้นะครับสำหรับต้นสองต้นนี้นะครับ ก็สวยดีนะครับไม้จัดสวนนี่ก็จะเป็นไม้พุ่มหน่อยสูงบังสายตาด้านข้างนะครับถ้าเราจัดสวนในร่ม เราเวลาเราหาไม้สูงๆในร่มไม่ได้เราอาจจะใช้เนี่ยครับ พวกค้าหลังแดงหรือ พวกจังเนี่ยครับปลูกนะฮะ นะครับนี่ก็จะเป็นไม้จัดสวนในร่มนะของจริง ในหนังสือผมก็จะมีรูปอยู่นะไม้พวกนี้นะครับ แต่ว่ามันก็มีพอประมาณนั่นแหละครับมันมีเยอะไม่ได้มันแน่นนะครับ ก็ช่วยๆอุดหนุนจันกอล์ฟบ้างนะครับ